ใส่กระเทียมหนึ่งกีบ ลงไป แล้วก็พริกสามหน่วย ใส่ละ พริกสามหน่วย แล้วก็ใส่น้ำตาล ตำให้แหลก ตำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็หักอันนี้ใส่เลยนี่ หักถั่วใส่ ใหญ่ๆ กินผู้เดียว กินผู้เดียวบ่เฮ็ดหลายดอก ย้านมันบ่เบิด พอ นี่บัดนี้ก็ โอ้ ตำแหลก บัดนี้ก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง ใส่บักนาว ก็ใส่บักนาว เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันพอดีบ่ อ้อ ปลาแดกตอน ปลาแดกปลาเข็งบ้านเฮาอะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก หอมบักนาว อุ้ย หอมบักนาวกับกระเทียม โอ้ ใส่เบิ่งก่อน ว่ามันเป็นจั่งใด พอดีเลย พอดีเลย แซ่บคัก พอดีเลย แซ่บตานาย อันนี้ก็สิเท โอ้